เรากลับกันเถอะ
เอื้อย นั่นเอื้อยใช่ไหม นั่นเอื้อยจริงๆใช่ไหม
เป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
มา
พริกไหมจ๊ะ
หอมกระเทียมไหม
เฮ้ย
อะไร
ไอ้พติกะมันกอดใครอ่ะ
อ๋ออย่าบอกว่าชู้คนใหม่เขานะ
หรือว่าจะเป็นแม่พติกะ
แม่เขาตายแล้วแล้วมันจะเป็นเศรษฐีได้ยังไงอ่ะ
เออจริงสิวะ
จำปา ลูกโอ่ง
โอ้ยเดี๋ยว
คิดถึงจังเลยจ้ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
รุ่นนี้ต้องเรียกว่าลูกหรือหลานแล้วมั้งยาย
จริงสิ
พวกเองเดินทางดีๆนะ รีบไป ก่อนที่มันจะมืดจะค่ำ
เอามาแล้วเอามาแล้วอยู่ในนี้
อุ้ย อะไรจ๊ะยาย คิดถึงพวกเองมากเลยรู้ไหม ข้าฝากดูแลพระโอรสด้วยนะ ดูแลให้ดีล่ะ
ไปเลยจ้ะ แปลกไหม
แปลก
เรากลับกันเถอะ
เอื้อย นั่นเอื้อยใช่ไหม นั่นเอื้อยจริงๆใช่ไหม แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเองนะฮะ
จำเอื้อยได้ด้วยเหรอจ๊ะ
ข้าเนี่ย จะจำผ้าที่ตัวเองทอและมอบให้เองก่อนที่จะเข้าวังไม่ได้หรอกหรือไงฮะ แล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะพาติกะคำพูดคำจาของเอง แล้วก็แววตาของเองอ่ะ ใครทำกับเอื้อยแบบนี้ล่ะฮะ เลวมันเลวมากจริงๆเลย
สิ่งที่เองบอกทั้งหมดอ่ะเป็นฝีมือของนางแม่หมอใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แม่หมอจ้าแม่หมอ ออกมาคุยกับฉันหน่อยจ้าฉันจำปาเอง ผัวฉันนะสิไม่รักดีฉันนะอยากจะฆ่ามันให้ตายไปเลยนะเอายาอะไรก็ได้ผสมให้มันกินมันกินเหล้าได้ทั้งวันให้มันชัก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 น้ำลายฟูมปากตายคาไหไปเลยนะนี่หมันไส้มันมานานแล้ว ไอ้หมอเอาลงมาให้ฉันทีเถอะจ้าฉันไม่กล้าขึ้นไปหรอกจ้าฉันกลัว
จะกลัวอะไรนักหนาหน้า อ้าวออกไป
ขอบใจนะจ๊ะ จับมัน
เองใช่ไหม ที่ทำมนต์ดำใส่ลูกสาวข้าฮะ
เองบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าจะแก้หมดหน้าแก่ได้ยังไง
ก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้แม่จ๋า ไอ้พวกเนี้ยมันจับหนูแรงหนูไม่เล่นแล้วว่าแม่
แม่เอ๋หนูเอง
ว่ามันไม่มีวิธีอื่นใดหรอก นอกจากจุมพิษจากรักแท้เท่านั้น
เพื่อเขาเชื่อว่า ไม่มีใครจะมารักหน้าแก่ๆแบบนี้ได้
ให้ข้าได้เรื่องไปถึงได้วังไหม
ในวังเนี่ยไม่ปล่อยนางอ้ายออกมาแน่
ๆหลังจากนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้าง
โอ้ยนี่ ไม่เอานะไม่ต้องร้องถ้าไม่ต้องร้อง ไม่ต้องห่วงนะ นั่นกำลังใจของเองเนี่ย ดูนั่นสิ
นี่พวกเองอะ ไอคนนี้มันใครวะ มันคุยถูกคอกับข้านักเลย เดี๋ยวทำหนมให้กินเนาะ เป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกัน
จ้าเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อไม่เคยปกป้องดูแลเอื้อยได้เลย คนสวยของพ่อ
ไม่เอานะปฏิตะนะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง